ตกใจด้วย
บอดี้
ตกใจอะไรอ่ะ
เลย
ยิ้มของตัวเอง
อะไรอ่ะ
บิดมาค่ะ
ไม่หมายถึงว่าการแสดงพูดใหญ่ขึ้นอะไร
เก่งก็
ใช
อย่างน่ี้
แล้วเป็นไงครับแบบว่าได้ถ่ายทำไปบ้างแล้ว
ใช่ครับไปบินไปถ่ายที่ฮ่องกงมาครับ
ใช่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ซีรีส์ของพวกเราก็คือเหมือนแบบ ไปเปิดศักราชหรือว่าไปเริ่มต้นการถ่ายอ่ะที่ต่างประเทศก่อน
เออ
แล้วก็เข้ามาถ่ายในไทยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากจะฝากทุกคนให้รอติดตาม
มันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอต้องไปแบบถ่ายเปิดมาถ่ายต่างประเทศเลย
มาก อะไรนะ
เปิดมาก็ถ่ายต่างประเทศเลย
เปิดมาถ่ายต่างประเทศเลย
ก็เปิดกองเลยที่ต่างประเทศ
ใช่ เล่นใหญ่
เออ
สมกับความเป็นสตาร์เตอร์
เออ
ไม่คือเรื่องของเรื่องก็คือเราอ่ะปรึกษากันว่ามังกรกินใหญ่เรามีจุดอะไรที่เรารู้สึกว่ายังทำได้ไม่เต็มที่เราก็พัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เราทำไม่เต็มที่เราก็เลยรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอยากจะฝากให้ทุกคนติดตามจริงๆเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราแบบพลาดไปในครั้งที่แล้วเราก็เลยอยากทำให้มันแบบเต็มที่กว่าครั้งที่แล้ว
อืม
รู้สึกว่ามันจะเกินที่แฟนๆจะจินตนาการได้เลย
คือเอาจริงๆไม่อยากให้คาดหวังอะไรอยากให้แค่
อ่ะ
ไม่คือเธอพูดมัน
แบบเปิ
โอ้
คาดหวัง
ด
แต่พูดมาขนาดนี้แล้ว
มากเลย
โอ
นะ
ไม่แต่อีกคืออีกใจหนึ่งอะไม่อยากให้คาดหวังเลยก็คืออยากให้เข้า
้
เออ
มาดูแบบ joy ๆแบบกินข้าวไปดูไป feel feel อะไรเงี้ย
กินข้าวแล้วมันจะอร่อยไหม
คิดว่าน่าจะ ไม่ต้องใส่พริกก็เผ็ดเลย
โอ้โห
พูดแล้วนะ
อ่ะเป็นคนพูดภาพใหญ่เหมือนกัน
พูดแล้วนะ ใช่ไหม
เออ
ติดพี่โอ
โอ้ย แรงว่า
ไม่ต้องใส่พริกเลยเหรอ
ใช่
เออ
ไม่คือพี่เรื่องที่แล้วว่ามันเศร้า
เออ
มันแซบจริงแต่มันก็ดราม่าเยอะเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะให้มันแบบหวานขึ้น
เออ
เออ
ใช่
หวานหมายถึง love scene love scene มันหวานเหรอหรือยังไง
หวานช่ำ
หวานหวานภาพรวมแบบครบรส
อ่ะ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องความน่ารักมากกว่าเอออย่าง
เออ
<laughs>
อื่นไว้ค่อยไปดูกัน
เออ
เดี๋ยวมังกรกินใหญ่ไม่ได้โฟกัสความน่ารักเลย
ไม่เรื่องมังกรกินใหญ่
พี่โฟกัสอะไรนะ
ครับ
พี่โฟกัสอะไรนะ
เอา love scene มันขายไปแล้ว
โอ้โหคุณเปิดแบบ
ไม่จริงๆเรื่องนี้ก็มี
ตรง
love scene แต่ว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสความน่ารักมากกว่
เออ
ๆเอ
า
จริงเพราะว่าเส้นเรื่องว้าวมาก
อ
เพราะเราเอาความเชื่อของทางภาคอีสานมาด้วย ก็คือเรื่องของพญานาค คือด้วยความที่ช่วงเนี้ยเรา represent ความเป็นไทยเยอะมาก เราก็เลยทำซีรีส์ที่ represent ความเป็นไทยด้วย ก็อาจจะมีทำเขาเรียกว่าทำให้คนที่เป็น inter fan อะไรเงี้ยเข้าใจถึงพญานาคมากขึ้น เพราะล่าสุดที่ปล่อย pilot ไปอ่ะ inter fan ไม่เข้าใจว่าพญานาคคืออะไรทุกคนเข้าใจว่ามันคือแบบ
เออ
dragon หรอ มันคือเป็นเหมือนแบบใน Game of Thrones หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็คือจะ represent ว่าเออมันคือแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้ตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปในตัวด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็อยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
เออ
แล้วก็อยากให้ relax ขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาดูซอฟต์พาวเวอร์ของเราแล้ว อยากให้เขามันเข้าถึงง่ายด้วย ก็จะเล่าอะไรที่มันง่ายขึ้น
เออ
นี่จะได้เห็นจะได้ดูกันเมื่อไหร่ คร่าวๆคิดว่า
เฮ้ยคร่าวๆเหรอประมาณเดือน6เดือน7ประมาณ
อุ๊ยก็ไวอยู่นะเธอ
ประมาณเดือน 6 น่าจะประมาณเดือนปลายเลย
ก็ไวก็ไว
เออ
เอออย่างนี้ต้องถ่ายไป on ไปหรือว่า
น่าจะต้องถ่าย
ให้เสร็จ
อาจจะประมาณนั้น
เสร็จก่อนนะครับ
จริงๆผมว่าปลายของคีปลายคิวอะฮะอาจจะเริ่มอาจจะตอนประมาณ EP 1อะไรเงี้ย
อืม
EP 1ถ้า on เสร็จปุ๊บก็อาจจะถ่ายเสร็จพอดีประมาณนี้
อ่ามันยังอยู่ใน plan เหมือนเดิมใช่ไหมไม่ได้
ใช
ด้วย
เลื่อนหรืออะไร
่
ก็ด้วย
ใช่ไหมเออ
ใช่คือเอาง่ายๆอ่ะ plan คือตามอะไรรู้ไหมพี่
เออ
คือตามดวง
น่ะนี่ไง
อ้าว ใครไปดู
พี่โอพี่เฟิร์สก็คือเชื่อในเรื่องของดวง
ใครคะ คุณโอสตาร์ฮันเตอร์เหรอ
โอ้โห
100 ดวง100%ถ้าดวงบอกว่าจิ้มละเราก็จิ้มตาม
คะ เออ
มูเตลูที่หนึ่งฮะคนนี้
อ๋อ
จริงแล้วเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมเสร็จอีเวนต์นี้ปุ๊บไปเก็บเสื้อผ้าปุ๊บบินไปเชียงใหม่
ไปทำอะไร
ไปไหว้ไปมูเตลู
หมู่
แล้วก็คือตรงไหนที่เขาบอกว่าแบบ
เออ
วันนั้นไปเจอพี่ป้อมวินิตไปเจอใครที่เป็นสายพญานาคอะไรเงี้ยก็คือคุยกันตลอดว่าเฮ้ยที่ไหนคือมูดีอะไรเงี้ยเพราะเรื่องเราเกี่ยวกับพญานาคด้วยก็เลยอยากให้ไปขอท่านอะไรเงี้ยให้เชิญมาเป็นบารมีในเรื่องนี้ด้วย
เออ โอ้เลิศ
เออถึง100วัดหรือยังคะคุณโอพาไป
อุ้ย
คือภาพรวมไม่รู้ไม่ได้นับแต่ว่าคิดว่ามีโอกาส
ว่ามีโอกาส
<laughs> มีโอกาสน่าจะถึงอยู่
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับเพิ่ง
จริง
ว่าแต่พอไป
เริ่ม
คุณก็มูฉ่ำ
มูแล้วในเรื่องก็มู
เออ
อ๋อเหรอ
ด้วย
คือทุกย่างก้าวคือเป็นมูหมดสำหรับพวกคุณ
ใช่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนเพราะว่าครั้งที่แล้วมูแล้วมันดีไงก็รู้สึกว่าเออทำแล้วดี
เออ
เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ
แสดงว่าทุกคนในตอนนี้ใน Star Hunter กรีดเลือดมาก็คือเป็นคำ
มูหมดแล้ว
เออ
ว่ามูเลย
สุดๆ
เออสุดๆด้วยแบบซีรีส์วายตอนนี้คือฉาย NC ใดๆเขาแบบค่อนข้างจะดีไซน์ให้มันแปลก
สวยงามแปลกขึ้น
เออแปลกขึ้นของเรามันจะมีอย่างนั้นเกิดขึ้น
มันจะ advance
ความแปลกเหรอ
ไหมคุณ เออ
อุ้ย
ยิ้มละ
คือผมมารู้สึกว่า ตั้งแต่มังกรกินใหญ่ NC เราขายความ art ความแบบความภาพแสงอะไรเงี้ยแบบมันจะมีความ romance แต่ว่าไม่ได้แบบโจ่งโจ่งแจ้งก็จะมีความแบบ art มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรศิลปะเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นเรื่องใหม่เนี่ยก็ยังมีความศิลปะอยู่แต่ว่าอาจจะน่ารักมากขึ้น อาจจะไม่ได้ ไม่พูดดีกว่า
พูดอะไรพูดเถอะ
กลัวหลุดเหรอ
เอา
กลัวหลุดเหรอเนี่ย
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
อ่ะก็รอติดตามเนาะ
เออ
จริงเดี๋ยวก็เล่าหมดแล้วนะ
ครับ
เออ
นอกจากโปรเจกต์ซีรี
ที่มี
แต่เร็วๆนี้เรามีอะไรจะขายหรือเปล่านะ
ส์แล้วมี อะไรอีกอ่ะ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝากได้เหรอ
เออ
อ้าวได้สิ
ผมพูดได้เลยเหรอ
นี่ไง
มีโปรเจกต์อะไรจะทำอยู่
อืมนี่ส่งให้แล้วนะนี่ส่งให้แล้วนะ
เออ
เอา
นอกจากซีรีส์แล้วคุณมีอะไรจะขายอีก
อ่ะพูดเร็วพูดเร็ว
อุ้ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะวันที่ 11 นะครับ
เออ
11 เมษายนนี้นะครับเรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อทุกคนหรือว่าแฟนๆทุกคนนะครับผมทำแฟชั่นโชว์นะครับก็คือของแบรนด์ผมเอง
นั่นไง
Vanity Club Exclusive Society ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับใครว่างก็ไปได้เลยธีมคือ
เออ
Mad Summer คือประเทศไทยมันร้อนมากเราก็จะร้อนอย่างบ้าๆเราจะไปบ้ากับความร้อนด้วยกัน
เออ
โปรเจกต์นี้คือแบงค์ ทำ
เป็น
ใช่ครับร่วมกับทางสยามเซ็นเตอร์ครับ
เอออันนี้เป็นเจ้าของโปรเจกต์เองหรือ
เออเป็น เออเป็น
ใช่หาทำ
เออ
หาทำ มันคือเป็นแฟชั่นโชว์ที่เรา
เป็นแฟชั่นโชว์ครับ
เห็นว่าดาราล้านชีวิตเลย
ชวนหมดเลยเพราะว่าล่าสุดใช่ไหมพี่เอแคร์โพสต์ว่าชวนอารีนาแกรน
ครึ่งวงการของไทย
เออ
เด
เออ
ชวนเทเลอร์สวิฟ
เออ
เราชวนเหมือนกัน เขาตอบไม่ตอบไม่รู้เราชวนไปเหมือนกันโดจาแคท
เออ
ชวนมาก่อน
อะไรก็ชวนชวนหมดทักไปชวน
เออ ไปสร้างปรากฏการณ์พร้อมกัน
ไปสร้างประสบการณ์พร้อมกันครับ
วันที่เท่าไหร่นะคุณอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ 11 ครับ
เออ
ที่
วันที่ 11เมษายนที่สยามเซ็นเตอร์ครับตั้งแต่
สยามเซ็นเตอร์
5 โมงเป็นต้นไป
แล้วเราจะได้เห็นความเซอร์ไพรส์ของ คุณและคุณมอสยังไงบ้างในงาน
ก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของผม
เออ
บทบาทใหม่ของมอสอะไรเงี้ยได้เห็นแน่นอนแล้วก็ในงานก็จะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเอาชุดช้างมาทำให้พรีเมียมมากขึ้นมาทำให้เข้าสู่ตลาดสากลมากขึ้นเพราะว่าผมอะไปถ่ายมองเบี้ยวกันมาไปถ่าย YouTube อะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่า มองคือซื้อกางเกงมาแล้วมันชอบขาดเป้าบ้างขาดขาขาดอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำผ้าให้มันพรีเมียมมากขึ้นเพื่อให้แบบสินค้าไทยพรีเมียมนะส่งออกนอกได้อะไรเงี้ยครับแล้วในโอกาสใหม่ๆก็มีแผนว่าจะไปเปิดที่ฝรั่งเศสด้วย
เออ
ก็รอติดตามครับผม
หรือว่าจะเห็นเราคุณ แดงขี่ช้างเข้ามาในซี
เลยเหรอ
เออเลยคุณบอกว่าเล่นใหญ่ไง
อาจจะไม่มี <laughs> คือกี่ช้างอาจจะใหญ่เกิน
<laughs> อ่าโอเคค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผม แล้วก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ฝากงานนี้ด้วยค่ะ
ฝากแล้วเมื่อกี้
ฝากแล้ว
โอเคครับขอบคุณนะครับ